ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมวันนี้เป็นวันพฤหัสที่สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดครับผมเป็นเวลาช่วง อาจจะเที่ยงแล้วครับ นี่ครับเรามาวสี่เหตุวสี่สิบ อ่าศาลาหมู่หกหนองโพรงนะครับผม รถยนต์เก๋งกับรถจักรยานยนต์ครับผมมีผู้บาดเจ็บนะครับเป็นชายหนึ่งรายครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายยี่สิบห้ารอพอนะครับ นี่นะครับ อันนี้เนินพระสองสี่เมื่อกี้ไปช่วยทำแผล อ่า มาแล้วก็เออเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป อัปเดตครับผม ครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาช่องแสบถ่ายทั่วครับ นี่นะครับ สภาพความเสียหายเป็นรถยนต์เก๋งนะครับ กับรถจักรยานยนต์เดี๋ยวเนินพระสองสี่จะทำการเคลื่อนย้ายนะครับ นะครับ อันนี้ชนหน้าบ้านผู้ใหญ่เลยครับ ผู้ใหญ่รวดเร็วทันใจถึงที่เกิดเหตุทันทีครับผู้ใหญ่การเราครับดูแลลูกบ้านอย่างดีครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยว เนินพระสองสี่ทำการเคลื่อนย้ายครับ นี่นะครับ ก็มีบาดแผลถลอกตามใบหน้ามีแผลเจาะนะครับผม แล้วก็ อ่าเดี๋ยวมีอ่าแขนมีการเก็บนะครับแต่ไม่ผิดรูปเดี๋ยวก็จะทำการดามไปนะครับ เดี๋ยวดูสภาพรถนะครับเป็นรถรุ่นไหน
น้องก็เลยอัดมาเต็มๆน้องวิ่งมาเร็วตั้งแต่ตรงโน้นแล้วอะค่ะ พี่ได้ยินเสียง
นะครับ
อ่าก็น้องอัดมาไวมากอะพี่
นะครับ
รถ รถหยุดแล้วแล้วอะ
ตกใจตำรวจว่าพี่เลยบิดเร็ว <laughs> นี่ครับ
เป็นไปได้
นี่ครับ
เป็นไปได้ไหมก็น้องเลย
นี่นะครับ สภาพความเสียหาย โอเคครับผมเดี๋ยวเนินพระสองสี่ทำการเคลื่อนย้ายนะครับตอนนี้ทำการประเมินอยู่นะครับประเมินผู้บาดเจ็บ นี่นะครับ โอเคครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วครับเดี๋ยว ไปช่วยเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บก่อนนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะพยายามอัปเดตคลิปเรื่อยๆครับ
ขี่มาตามทะเบียน